สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ร่วมกับร้าน Life Bike Club ชลบุรีกันอีกแล้วนะครับผมก็ให้ช่างแนะนำตัวเหมือนเดิมครับผม
ครับผมช่างกัน Life Bike Club ครับ
ครับผมช่างกันวันนี้เรามาทำเรื่องอะไรกันครับ
เรื่องตัววัด tension ของซี่ลวด
Tension ซี่ลวดนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยซี่ลวดมันก็มีไปงั้นแหละ
อ่า
แต่จริงๆแล้วมันมีความละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ด้วยนะครับผมเรื่องของ
เล็กน้อยๆครับ
tension มันคือเรื่องของอะไรครับ
วัดความตึงซี่ลวดนะครับจริงๆเมื่อก่อนนี่มันไม่มีหรอกก็เราก็วัดด้วยการบีบมือหรือว่า
อ่า อ่า
ดีดฟังเสียง ตัวนี้ก็ออกแบบมามีตัวเลขมีค่าที่แม่นยำชัดเจนเราจะวัดได้แม่นยำมากขึ้นอย่างพวกงานขึ้นล้อเป็นตัวอย่าง
อ่า อ่า ครับผม แล้วถ้า tension แต่ละซี่ไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นช่างกัน
เกิดอาการล้อโยนครับ
ล้อโยนคือยังไงครับ
ล้อโยนคือเราปั่นไปล้อมันเหมือนดึบดึบอยู่เงี้ยคือมันไม่กลมเป็นวงกลม
อืม อ่า
นึกภาพออกเนาะเพราะว่ามันจะโยนขึ้นโยนลง
อืม
คือเกิดจากซี่ที่เราดึงเนี่ยแรงไม่เท่ากันสมมติผมดึงตรงนี้
อืม
1.5 แต่ดึงฝั่งนี้
อ่า
1.0
อ่า
แน่นอนว่าฝั่งที่ตึงกว่ามันก็จะโดนดึงเข้าไปมันก็จะปั่นแบบดึบดึบเหมือนปั่นรถยางแตกประมาณนี้
อืม อ๋อมันคือมันจะได้แรงเหมือนแบบไม่สม่ำเสมออะไรอย่างงั้นใช่ไหม
ไม่ balance ใช่ครับ
แล้วอย่างงี้มันจะมีอันตรายต่อเวลาเราปั่นหรือเปล่า
ไม่มีครับแต่มันจะเป็นปัญหาตังหงิดใจบางทีปั่นเฮ้ยรถเรายางแตกว่าวะอะไรประมาณนี้ครับ
อา อาก็แบบเฮ้ย
หรือว่าล้ออาจจะโยนไปโดนเบรกหรือไปสีนู่นสีนั่นสีนี่อะไรอย่างนี้
อา เริ่มระแวงแล้วเฮ้ยจะพังตอนไหนวะอะไรอย่างงี้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการวัดกันเลยดีกว่าไหม
ครับ ใช่ ครับ
ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการเช็คได้เองที่บ้านถ้าเรามีเครื่องมือเนาะ
ถ้าเรามีเครื่องมือเราเช็คได้ครับ
ถ้าเรารู้วิธีเช็คนะมันเช็คได้ง่ายๆเลยนะครับเราเช็คกันยังไงครับช่างกัน
ก็บีบแล้วก็เอาเข้าไปมันก็จะขึ้นค่ามาว่าตอนนี้ซี่เรามันตึงอยู่ที่เท่าไหร่ตรงนี้ดูประมาณ
อา คือจะมีระยะใช่ไหมครับ
ครับ 1.5
1.5 นะ
ซี่ต่อไปก็ต้อง 1.5 เนี่ยก็วัดไปเรื่อยๆจนครบรอบวงครับว่าซี่มันเท่ากันไหมอย่างเช่นบางเส้นถ้ามันหย่อนก็เข้าร้านมาตั้งอะไรประมาณนี้ครับ
อา ครับผม อา อา อ๋อคือก็ต้องเข้ามาตั้งให้มันเท่ากันนะครับแล้วอย่างงี้
ครับแต่จริงๆตัวเนี้ยผมว่ามันเหมาะกับช่างมากกว่าอย่างคนทั่วไปเขาคงจะไม่ได้ตั้งตรงนี้หรอกเขาก็คงจะบีบดูเอา
อืมๆ อา อาลองบีบดูว่าความรู้สึกมันเท่ากันไหมใช้ความรู้สึกนิดหนึ่ง
อันนี้ ใช่มันตึงมันหย่อนอะไรแค่ไหนครับ
แล้วถ้าอย่างงี้เนี่ยมันมี standard ไหมครับว่าซี่ลวดเวลาเราขึ้นล้อเนี่ยมันควรจะ ตึงที่ประมาณเท่าไร
อ๋ออันนี้จะอยู่ที่สเปคล้อครับเขาจะระบุไว้เลยว่าล้อตัวนี้สามารถตึงได้แค่นี้นะกี่นิวตันกี่
อา อา
tension ก็ว่าไปว่า
อา
ค่ามันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ล้อคาร์บอนที่ผมเจอก็จะเป็นถ้าเป็นในค่าในตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1.5 ทั้งนั้น
อา
ถ้าเกินนี้ส่วนใหญ่ขอบจะแตก ไม่ว่าจะเป็นล้อราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันก็จะมีค่าของมันจะอยู่ที่ไม่เกินนี้เพราะคาร์บอนมันอาจจะรับแรงได้แค่นี้ครับ
อืม อืม อืมก็คือ ตอนแรกเนี่ยว่าจะถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเราวัดกันครบทั้งรอบแล้วเนี่ยเราควรจะยึดซี่ลวดไหนมาตรฐานค่าไหนเป็นค่าหลักซึ่งจริงๆแล้วช่างกันได้ตอบไปแล้วนะครับว่า
หนึ่ง
มันควรยึดค่าที่ระบุมากับล้อ
ใช่ครับ
นะครับเช่นถ้าสมมุติเราเช็คซี่นี้โอเคค่าตรงกับล้อแล้วเราก็ไปวัดซี่ถัดไปว่าเอ้ยมันเท่ากับซี่ที่อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าหรือว่ามันเท่ากับที่ล้อกำหนดหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ ถูก ครับผม
โอเคแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันก็จะมีแตกต่างกันออกไปตามประเภทซี่ลวดด้วยสิเพราะว่าซี่ลวดเนี่ยมันมีหลายแบบใช่ไหมช่างกัน
อืม ใช่ครับ มันจะมีมาในคู่มือของเขาเลยว่าถ้าซี่ลวดกลมค่าจะอยู่ประมาณไหนประมาณไหนซึ่งไอ้คู่มือผมได้ทิ้งไว้แล้วแหละ
อา อา อา
ผมดูว่ามันก็จะอยู่ในเลนส์นี้ทั้งหมดครับ
อืม
ส่วนใหญ่ล้อโรงงานมาผมก็จะยึดซี่หนึ่งซี่ใดซี่หนึ่งก่อนเป็นหลักสมมติซี่นี้
อา
1.2 ผมก็ตั้ง 1.2 มาก่อนรอบวง
อา
ตั้งให้มัน balance ไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาดูว่า max มันอยู่ที่เท่าไหร่เราค่อยๆขึงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนมันได้ค่าที่
อืม
1.5 1.5 หมดแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งเนี้ยมันจะไม่ใช่
อืม
1.5 ฝั่งนี้จะอ่อนกว่า
อา อันนี้คือเป็นในส่วนของล้อหลังใช่ไหมครับ
ของล้อหลังครับฝั่งนี้มันจะกลายเป็นประมาณ
อา
1.0 หรือ 5 เพื่อให้ล้อมันอยู่ตรงกลางเป็น
อา
balance เพราะฝั่งนี้มันเป็นจุดรับแรงรับเฟืองฝั่งนี้ก็จะตึงกว่า
อืม อ๋อคือเป็นฝั่งของโม่ใช่ไหมครับมันก็จะมีค่าที่ต่างกับฝั่งที่เป็นฝั่งที่ไม่ใช่โม่
ใช่ครับ ใช่ อ่าครับ
ทีหนึ่งแล้วถ้าอย่างงี้เนี่ย ล้อหลังกับล้อหน้ามันก็ต่างกันไหมครับ
ต่างหมายถึงว่าต่างในแบบไหนครับ
แต่ซี่ลวดมันจะต่างกันไหมเพราะว่าล้อหน้าเนี่ยถ้าเราสังเกตก็คือมันจะ บางถ้าเป็นริมเบรกเนี่ยมันจะไม่ได้แบนขนาดนี้ใช่ไหมจะไม่แบบยุบเข้าอะไรอย่างงี้คือมันจะแบบ
อืมครับครับมันจะกางออกเท่ากันสองข้างคือการตั้งล้อหน้าก็จะเท่ากันหมดสมมุติเส้นนี้ 1.5 ฝั่งนี้ก็ต้อง
มันเท่ากัน อา อา
1.5 มันจะเป็น balance แรงทั้งหมด
อา คือจะเท่ากันทั้งสองฝั่งแต่ถ้าเรามาอยู่ในล้อหลังก็คืออย่างที่ช่างกันบอกไปเมื่อกี้แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นในส่วนของชุดขับที่เป็นดิสล่ะเราสังเกตได้ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะแบนเหมือนกับทางฝั่งของล้อหลังเลย
ใช่ครับ อ่า ครับ
มันจะมีฝั่งที่เป็นใบดิสเนี่ยมันจะแบนเข้าไปแล้วฝั่งที่เป็นไม่ใช่ดิสเนี่ยมันจะ
อ่า
ออกมาคราวนี้มันตั้งต่างกันไหมฮะ
ครับ ไม่ต่างนะก็เหมือนกันเหมือนกันหมดเลย ล้อหน้าจะคล้ายๆหลักการเดิมแต่ก่อนจะเช็ค
อืม อา
tension เราต้องไปตั้งแท่นที่ตั้งล้อก่อนว่าล้อมันโยนมันโบกอะไรยังไงไอ้เครื่องนี้คือวัดเฉยๆว่าเรากระจายแรงที่เราขันไปเนี่ยเท่ากันหมดหรือเปล่า
อืม อืม อา อา แล้วถ้าเราสมมุติว่าเราตั้งหย่อนเกินไปอะเกิดอะไรขึ้น
หย่อนเกินไปเกิดอาการล้อย้วยหรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆซึ่งบางคนไม่รู้ว่าเอ้ยมันย้วยยังไงมันคืออะไรยังไงอ้าว
อืม เออใช่ไอ้อาการล้อย้วยนี่มันคือยังไงช่างกัน
ล้อย้วยคือสมมุติว่าเอาผมตัวหนักนะผมยืนโยกผมโยกปุ๊บเนี่ยปกติล้อมันต้องนิ่งๆอย่างนี้พอมันเกิดอาการย้วยซี่มันอ่อนใช่ไหมมันก็จะเบียดเฟรมไปข้างหนึ่ง
อืม อา อืม ครับ อา
พอเหยียบไปปุ๊บล้อมันก็ออกไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เหมือนล้อมันบิดไปบิดตัวตลอดเวลาครับ
อา อืมมันก็เลยย้วยและไอ้อาการย้วยนี่คือมัน
นี่คือเสียง
เสียแรงไหม
เสียแรงไหม
อาเสียแรงปั่นไหม
ในนักกีฬาอาจจะรู้สึกนะแต่ผมว่าแค่ออกกำลังกายธรรมดาปั่นเล่นบ้างเร็วบ้างอะไรบ้างก็
อา อา แต่มันก็คือมันก็ขัดใจอะแหละมันย้วยอะ
มัน ใช่แล้วเฟรมมันถลอกด้วยเพราะว่ายางมันบิดตัวไงพอมันย้วยมันก็บิดมันก็ไปสีกับเฟรมสีกับเบรกสีกับอะไรบ้างเนี่ยครับ
อา อ๋อ อื ม ทำให้แบบว่าตรงตะเกียบมีการเสียหายได้โดยเฉพาะตัวที่เป็นคาร์บอนด้วยหรือเปล่า
ใช่หางหลัง สีถลอกมากกว่าถึงแค่สีนะไม่ถึงกับเนื้อเพราะว่ายางมันเป็นสีให้สีของตัวเฟรมมันหลุดออกมา
อันนั้นคือในกรณีที่ซี่ลวดมันหย่อนเกินไปแล้วถ้ามันตึงเกินไปล่ะครับช่างกัน
ใช่ครับ ตึงเกินไปส่วนมากล้อแตกครับ
แตกเลย
แตกเลยถ้าเกิน tension ที่เขากำหนด
แล้วถ้าเป็นในเรื่องของล้ออลูล่ะ
ในล้ออลูจะอยู่ที่ 2.0 ถึง 2.5 ที่ผมเช็คซะส่วนใหญ่นะที่ดูในล้อ complete อะไรมาอย่างนี้ครับ
ครับผม ก็คืออยู่ที่ความตึงหย่อนอยู่ที่ประมาณ 2.5
เนี่ยพูดถึงตัวนี้นะยกตัวอย่างตัวนี้ขึ้นมาครับ
แล้วถ้าสมมุติว่า มีพี่ๆที่เขาทำอยู่ที่บ้านเขามีตัวนี้เนี่ยเราจะใช้มันยังไงบ้างครับในการเช็คซี่ลวดในแต่ละอัน
ครับ ก็กำเนี่ยครับ
ครับผม
เราให้มันอยู่ในระหว่างตรงนี้ จะมีเส้นปะอยู่
ครับผม
แล้วก็บีบแล้วก็ปล่อย
คืออย่างนี้คือมันหลักการทำงานของมันคือตรงนี้มันจะยึดตรงนี้เอาไว้แล้วตรงนี้มันจะดึงตรงกลางลงใช่ไหมฮะ
ใช่ ดันเพื่อให้ดูว่าซี่ลวดมันตึงขนาดไหนครับ
แล้วก็ดูที่เข็มตรงด้านปลายใช่ไหมครับมันก็จะมีบอกได้เลยใช่ไหม
ดูเข็มด้านไป ใช่ครับมันก็จะชี้เลยว่าตรงนี้ 1.5 นะ
1.5 แล้วเราก็ถัดมาอีกเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆจนครบรอบวงครับดูว่ามันเข้าไหม
1.5
1.5
1.5
นะครับอาจจะเกลียดคาดเคลื่อนไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ให้มันอยู่ในเลนส์เนี่ยครับอย่าให้มันอ่อนไปกว่าไม่ใช่ว่าอยู่
เดี๋ยวเราก็ไล่ให้ครบ
1.5 ซี่ต่อไป 1.0 หรือ 5 อย่างนี้ไม่ใช่แล้วอย่างนี้หย่อน
ต้องอยู่ในระยะเลนส์ที่แบบว่าเกินมานิดนึงอะไรอย่างนี้
นิดนึงนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ
ก็ยังพอได้แต่ถ้าเกินบวกลบ5โอ้ไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่ได้แล้วอันนี้
ไม่ได้แล้วมันก็จะแบบว่า
จะเห็นชัดก็คือล้อโยนถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากัน
อ๋อโยนนะครับแล้วถ้าสมมุติเรา
ครับ
มันเกิดอาการที่แบบว่า มันต่างกันแล้วเราควรต้องทำยังไง
เข้าร้านครับให้ร้านเช็คดีกว่า
เข้าร้านอย่างเดียว เข้าร้านอย่างเดียวเลยนะครับโอเคนี่ก็เป็นในเรื่องของซี่ลวดใช่ไหมครับแล้วถ้ามันเป็นสมมุติว่ามันจะเป็นแบบเหมือนที่เราเคยถ่ายคอนเทนต์ไปก่อนหน้านั้น
ครับ ครับ
มันจะมีล้อประเภทหนึ่งที่เป็นซี่คาร์บอนแบนๆเลยอย่างนั้นอะ
อ๋อครับ
ถ้าอย่างนั้นนะมันจะต่างกันไหมครับช่างกัน
หมายถึงว่าค่าความตึงพวกนี้ใช่ไหม่
ใช
อันนั้นผมไม่เคยลองผมเคยขานขาดแล้วผมขยงผมเลยไม่รับงานพวกนี้แล้ว
โอ้เพราะว่าแบบ
อันนี้ผมตัดไปเลย
จริงๆแล้วรูปไอ้ซี่ลวดแบบนั้นน่ะคือมันเป็นซี่ลวดแบบพิเศษที่มันทำมากับล้อเลยนะ
ใช่ครับมัน
มันจะเช็คกันอีกแบบนึง หรือว่าแบบบางทีมันก็จะแบบ
ใช่ มันเช็คด้วยเครื่องมือตัวนี้แหละแต่ว่าในการขันอะไรอย่างเงี้ยคือผมเคยขาดคามือแล้วผมเลยไม่เอาดีกว่า
อ่า นะครับผมก็แต่อย่างนี้ก็เป็นในเรื่องของการเช็คเองเบื้องต้นถ้ามีอุปกรณ์เนาะเป็นในเรื่องของการเช็คเบื้องต้นได้ก็ถ้าเช็คแล้วมัน
ครับครับ
เกิดอาการหย่อนเกินไปอย่างแน่นอนก็คือย้วย
ด้วยครับ
หรือไม่เท่ากันก็คือโยน
อ่า
มีย้วยกับโยนเนี่ยทางที่ดีที่สุดคือให้มันอยู่ในค่าที่มันสมควรจะเป็นของล้อมัน
ใช่ครับมันจะมีระบุมา
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าล้อมันระบุมาเท่าไหร่แล้วควรดูตรงไหนอะครับช่างกัน
บางตัวจะติดสติกเกอร์มาขอบล้อเลยบางตัวเราอาจจะหาข้อมูลในเน็ตอะไรประมาณนี้ครับ
เราก็ตั้งตามนั้นได้เลยนะครับผมแต่เรื่องของการตั้งซี่ลวดเนี่ย
ใช่ครับ
มาร้านดีกว่า
ชัวร์กว่าเพราะว่าได้อบรมได้อะไรมาหลายๆอย่างซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าอาจ
ใช่ ใช่
จะรู้มากกว่าทั่วๆไปครับ
และแน่นอนคือเข้ามาร้านเนี่ยเข้ามาหาช่างกันเนี่ยได้ในเรื่องของความมั่นใจมากกว่าด้วยเพราะเป็นช่างอะเนาะช่าง
อาจจะเจอมาเยอะกว่าใช่ใช่ใช่
ทำให้ ความมั่นใจมีเยอะกว่านะครับผมโอเคครับสำหรับเรื่องของการวัด
ครับ
tension นี่ก็หมดลงเท่านี้นะครับผมก็อยากให้ช่างกันเนี่ยรบกวนฝาก
ประมาณนี้
ข้อระวังในเรื่องของซี่ลวดเอาไว้หน่อยครับว่า มันควรจะระวังอะไรกันบ้าง
ระวังเรื่องซี่ลวดคดงอครับเกิดถ้ามันงอมันอาจจะยังไม่ขาดหรอกแต่ถ้ามันถึงจุดที่มันรับแรงแล้วมันเป็นจุดที่อ่อนตัวแล้วมันก็เกิดโอกาสขาดได้
อืม อืม อืม
ซึ่งถ้าเราเช็คอยู่หรือว่าซี่เส้นไหนเป็นสนิมก็ควรเปลี่ยนมันซะเปลี่ยนสักเส้นนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม อืมครับผมก็ อย่างที่ช่างกันบอกไปนะครับก็ถ้าเช็คกันได้เบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากจะได้มีข้อมูลเพื่อที่จะเข้ามาบอกช่างได้
ใช่ครับ ครับ
ด้วยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าเข้ามาเนี่ยได้เรื่องของความมั่นใจกลับไปแน่นอนแล้วก็ได้คำแนะนำดีๆกลับไปด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมเช็คซี่ลวดของพี่ๆดีๆนะครับผมแล้วขอฝากร้าน
แน่นอน
Life Bike Club ชลบุรีเอาไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครไม่มั่นใจใครอยากได้คำแนะนำดีๆในเรื่องของการซ่อม
ครับ
เข้ามาที่ร้าน Life Bike Club ชลบุรีได้นะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้กันตลอดนะครับผมก็สำหรับวันนี้เรื่อง
ครับ ได้เลย เดี๋ยว
ซี่ลวด
ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
โอเคเดี๋ยวช่างกันมีเรื่องฝากเรื่องหนึ่งนะครับผม
คือเรื่องของการซื้อล้อครับควรดูน้ำหนักที่มันจะรับได้นะไม่ใช่ว่า
ครับผม
คุณน้ำหนัก90คุณไปซื้อล้อที่แม็กมันเขียนไว้แค่80คุณมาใช้มันมีปัญหาแน่นอน
ใช่
ครับอย่างซี่ลวด
มันจะมีล้อเป็นบางประเภทเนาะที่เป็นซี่ลวดน้อยมาก
น้อยแล้วก็อีกอย่างคือเกรดซี่ลวดมันรับน้ำหนักได้น้อยครับอย่าง
อืม อ่า
ผมไม่ขอพูดชื่อแบรนด์ดีกว่าเดี๋ยวมันจะหาว่าพาดพิงอะไรอย่างนี้แต่มันก็จะมีเขียนไว้อยู่แล้วว่าล้อตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้แค่80โลนะเกิดอย่างผม100โลมาปั่นนะครับปัญหาเกิดคือ1ล้อย้วยไอ้ล้อย้วยที่เขาพูดถึงกันเนี่ยที่ว่ามันไปเบียดเฟรมหรือว่าปั่นแล้วมันเสียแรง
โอเค ได้ อืม ใช่ อืม อืม
นี่แหละเพราะว่าคุณใช้ไม่ตรงกับน้ำหนักตัวคุณ
อืม คือบางทีเนี่ยเราไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนาะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยล้อยี่ห้อนี้ย้วยจังล้อยี่ห้อนี้เอ้ยทำไมบางคนใช้ไม่ย้วยเลยบางคนใช้ stiff จังทำไมบางคนใช้ดีบางคนใช้ย้วย
อ่า นั่นแหละครับ ใช่
ขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วย
น้ำหนักด้วยแรงวัดที่คุณกดไปถ้าเป็น่ในสไตล์นักกีฬา
อา อ่า
ก็ อาจจะต้องเป็นซี่ลวดตัวท็อปนิดนึงเพื่อไม่ให้มันเสียแรงในการกดที่ว่ามันย้วยหรือมันเกิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับผมก็นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ช่างกันฝากเอาไว้ด้วยนะครับในการเลือกล้อและเลือกซี่ลวดเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อย่าลืมดูกันให้ดีๆนะครับเรื่องน้ำหนักของตัวก็มีผลนะครับบางคนปั่นอาจจะ
ครับ
stiff อาจจะแข็งอาจจะไม่ย้วยบางคนเนี่ยอาจจะย้วยนะครับผมก็อย่าลืมดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับเรื่อง
ครับ
specification ของล้อเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
อย่างยิ่งเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เรื่องล้อและเรื่องซี่ลวดการวัด tension ก็
ครับ
ประมาณนี้นะครับผมใครตรวจเช็คได้มีอุปกรณ์ที่พร้อมก็ตรวจเช็คมาก่อนเบื้องต้นนะครับจะได้มีข้อมูลเข้ามาคุยกับช่างได้อย่างละเอียดนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็แวะเข้ามาในร้าน Life Bike Club ชลบุรีได้ตลอดเลยนะครับที่นี่ยินดีบริการนะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ